พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
กลับมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแข่งระเบิดสนับสนุนโดยสกาแคร์ Perfect SPF 30 ครับ
ในการแข่งขันเกม หากแขกรับเชิญอยู่ทีมชนะก็รับไปเลย ทองคำมูลค่า 10,000 บาท แต่ถ้าอยู่ทีมแพ้ก็ต้องไปลุ้นต่อในรอบโดมระเบิด หากแขกรับเชิญไม่โดนแป้งก็รับไปเลย ทองคำมูลค่า 5,000 บาท เกมในวันนี้มีชื่อว่าระเบิดเปรี้ยงเที่ยงตรง ผู้เข้าแข่งขันจะได้ถือลูกบอลคนละลูก ทั้งสองทีมจะสลับกันเลือกผู้ที่เข้าไปอยู่ในถังระเบิด ทีมใดปาเป้าที่มีเข็มเจาะลูกโป่งแตกใส่ฝั่งตรงข้ามได้2คนก่อน เป็นฝ่ายชนะ
เอาละครับหัวหน้าทีมเชิญครับ ยิงฉุบพวกเลือกเป็นฝ่ายปาก่อนนะครับ
แล้ววันนี้ก็มาถึงไอ้น้องรัก
นี่ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นผมต้องขอโทษเลยแล้วกัน
ว่า
พี่หมู โดนแป้งแน่ๆวันนี้
แกเอาชีวิตฉันดีกว่าไอ้ผาด
ฉันเองดีกว่าพี่ใหญ่
เองมันเป็นลูกน้องเองเป็นขี้ข้าของข้า
เอ้ยฉันเอง
ไม่ได้
มันทำไมถึงไม่ได้วะพี่ใหญ่
ป้ายหัวหน้าอยู่กับฉัน
โอ้ยมีป้ายแล้วแงเอามาดิ ไปยืนนู่น
ชนะได้ปลาก่อนครับ พร้อม
1 2 3
ปึ๊บ โอ้ยเอาแล้ว สีน้ำเงินได้ฝ่ายปลาก่อนเลือกครับ
หัวหน้าไปนั่งเลย
ครับ รู้ตัวนะฮะรู้ตัวอยู่แล้วนะครับ
เอางี้กัน พวกผมยกให้พี่สองคนเลย ดวลกันเลยดูด้วยว่าเอามาใครจะชนะ
เดี๋ยวนั่งรอ
พร้อมนะ
ไม่ปลาไม่ปลาวันนี้ไม่ปลา
สีน้ำเงินมีสิทธิ์ก่อนนะครับคุณเท่งเป็นคนปลาเองนะครับ
เพราะว่าขอปลาก็ไม่ให้ปลาอยู่แล้ว
โอ้ย
ไปเลย ไปเลย ไวเลยไวเลย
โอ้โหวันนี้
เร็วเร็วเลยตั้งเร็วเลย1 2 3ปังไม่มาเข้าปุ๊บ1 3ปังไปเลย
โอเคมา
เอ้า2 3มา มา มา
คุณตั๊กคุณตั๊ก
ไป
เชิญมาเลยนะ
มา
คุณเท่งปลาเพื่อเสมอนะครับ
ไงหน้า
นี่เลย
พร้อมแล้วคุณตั๊ก
นับเลย
โดนชนะนะครับไม่โดนคุณเท่งได้เปรียบนะครับโดนชนะ
ขวานิด
นะครับ
เขาสั่งตอนนี้เขาสั่งอาจารย์เขาสั่ง
ขวานิด
ไปมา
ไป
ไปมา
ผมคือที่หนึ่ง ผมคือที่หนึ่ง
เนี่ยนะกลับไปบ้านคืนนี้ไม่ต้องหลับไม่นอนมึงเอาไปซ้อม เจอกู ต้องเจอก่อน
สรุปนะครับวันนี้สีส้มชนะครับ ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง แหมพี่หมูพลาดไปไม่เป็นไรครับพี่หมูเดี๋ยวไปลุ้นนะฮะพันนะครับอ้าวสีน้ำเงินนะฮะไปลุ้นต่อที่18แผ่นป้ายด้านนู้นครับ
โกแก่พลัส ลูกบิดประตู RMI ครีมทาส้นเท้า 91E Go Hair True Move S 3G Plus และ Wi-Fi ขนมโอเคทินบิสกิต ฟิล์มกรองแสง 7N แว็กซี่ ลามาโซนครีม ยูโรคัสตาร์ดเค้ก น้ำพริกมินิรุ่งเจริญ แสงอุดมโคมไฟ รองเท้ากีโต้ เครื่องครัวสมาย นมข้นตราพาเลส มาหลอกยาลดกรดเคลือบแผลในกระเพาะ
ฟิล์มกรองแสง 7N สนับสนุนโดยยูโรคัสตาร์ดเค้ก ครีม 91E ลามาโซนครีม ผลิตภัณฑ์เคลือบเงาเครื่องหนังแว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ขนมโอเคทินบิสกิต เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือโกแก่พลัส น้ำพริกมินิรุ่งเจริญ รองเท้ากีโต้ เครื่องครัวสมายบายสตาร์เวลคุ้มค่าคู่ครัวคุณ แสงอุดมไลติ้งศูนย์รวมโคมไฟครบวงจร มาล็อกซ์อัลมิลเอสพียาลดกรดเคลือบแผลในกระเพาะ นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่ True Move S 3G Plus และ Wi-Fi 7-Eleven โยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill Smoothie ธนาคารพงสวรรค์มุ่งมั่นให้ท่านมากกว่า
และในรอบโดมระเบิดนี้หลังแผ่นป้ายจะมีบวก 6 แผ่นป้าย ลบ 6 แผ่นป้าย และสลับ 6 แผ่นป้าย หัวหน้าทีมจะต้องเลือกป้ายให้ลูกทีมคนละ 1 แผ่นป้าย หากลูกทีมได้เครื่องหมายบวก ก็จะต้องเข้าโดมระเบิดด้วย หากลูกทีมได้เครื่องหมายลบก็ไม่ต้องเข้าโดมระเบิด แต่หากลูกทีมได้เครื่องหมายสลับก็จะต้องเข้าโดมระเบิดแทนหัวหน้าทีมนะครับ
เอาละครับสีน้ำเงินพร้อมนะครับคุณเท่งเลือกให้ลูกทีมคนละหนึ่งแผ่นป้ายครับอ่ะให้พี่หมูก่อนครับคุณเท่งเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับอะไรดี
ลูกบิดประตูคุณภาพตรา RMI ครับ
ลูกบิดประตูนะครับ RMI ให้พี่หมูก่อนนะครับน้องกัจจังครับคุณเท่งอะไรดี
เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นครับ MD
MD นะครับเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น MD ให้น้องกัจจังคุณโหน่งครับคุณเท่งอะไรดี
ลามาโซนครีมครับ
ครีมแก้เชื้อราลามาโซนครีมนะครับ
นอนกับมันหนวกหู
เปิดคุณโหน่งกันเลยฮะ
เกาแล้วคว้าคว้าคว้า แต่เราคือช้างมาถูสีข้าง
คุณเท่งจะเลือกเปิดใครก่อนครับ
คุณหมูครับ
เปิดคุณหมูก่อนนะครับผม
ครับผม
เอาละครับตอนนี้คุณเท่งอยู่ในโดมระเบิดนะครับมาลุ้นว่าป้ายคุณหมูนะครับจะรอดหรือเปล่าถ้าลบรอดนะครับผม RMI 1 2 3 อ๊บ ว้าว
มากัจจัง
เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น MD นะครับมาดูว่าบวกลบหรือสลับ1 2 3 1ลบ รอดกระจังรอด น้องกระจังรอดนะครับผม
อ๋อเหรอ
เอาละครับของคุณโหน่งครับครีมแก้เชื้อรานะครับลามาโซนครีมนะครับบวกลบสลับ1 2 3 1สลับอ้าวคุณเท่งรอดครับคุณโหน่งเข้าแทนวันนี้นะฮะในโดมระเบิดของเรานะครับคือคุณโหน่งและพี่หมูครับ แต่ยังมีสิทธิ์รอดครับ1หรือ2มีอยู่1อันที่โดน
ยกนิ้วเดียวเอาหนึ่ง
1นะครับ
เอาหนึ่ง
สรุปเลือกหมายเลข
หนึ่ง
1นะฮะ ฮะ
คว่ำคือหนึ่งหงายคือสอง
ครับ
อาจารย์มาแก
คว่ำ
คว่ำนะครับ
คว่ำคว่ำคว่ำ
หนึ่ง
หนึ่งถูกแล้วหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
จะมาทำให้ลังเลทำไมเนี่ย
หนึ่ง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 
วันนี้ต้องบอกว่าคว่ำทั้งมือแล้วคว่ำทั้งอาจารย์ด้วยนะครับหนึ่ง
หนึ่ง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 
สลักหมายเลขหนึ่งนะครับนับพร้อมกันนับ
หมู
1 2 3 อัพ รอด มาดูเฉลยนะครับหมายเลข
สอง
อาจารย์เขาเลือกอาจารย์เขาเลือกให้
เอาละครับวันนี้สรุปนะฮะคุณโหน่งและพี่หมูเข้าโดมระเบิดของเราก็ไม่โดนแป้งนะครับพี่หมูก็รับไปเลยครับทองคำมูลค่า 5,000 บาทจากสกาแคร์เพอร์เฟกต์ SPF 30 ครับ แม่วันนี้ต้องขอบคุณพี่หมูมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับ
อ้าวพร้อมมีภาพน่ารักไหม
พร้อมแล้วไปชมภาพน่ารักน่ารักกันก่อนครับ
ภาพน่ารักวันนี้ครับมาดูจานงแกล้งจ่าเท่งให้กระเป๋าเงินเนี่ยฉีกโดยการเลี้ยงข้าวภรรยาท่านผบ.ครับ
ไทโจสักจานไว้ฮะ
มาจากประเทศอะไรหรือเปล่า
จีนครับผม
มาจากจีน
และคนทำตายไปแล้วด้วยครับผม
ตายไปกี่ปีแล้ว
ตายไป2 ปีแล้วฮะแต่ลูกหลานยังทำต่อนะครับผมอร่อยมากครับผม สัก2 จานนะฮะ
ดีจ้ะ
สัก2 จานนะต้องพูด
ดูพี่เท่งสงสัยจะทนไม่ไหวครับขว้างใส่ซะเต็มกกหูกันเลยทีเดียว
ไม่ได้ยินเลย
ก็อมยิ้มน่ารักกันไปครับ
จะได้ยินยังไงเนี่ย
ผมจะดื่มน้ำฝน หวานหวาน
น่าชื่นใจแทนนะครับ
อ๋ออยากลองบ้างเหรอเอาเลย
รองเท้าครับ
รองเท้าอยู่นี่โอ้น้ำฝน จัดการเรื่องนี้ผมด้วยหาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้เข้าใจไหม
เข้าใจครับผม
ไม่เป็นไรค่ะเพราะดูสภาพอย่างคุณเนี่ยไม่น่ากินผักน่าจะกินหญ้า
ใครบอกผมกินหญ้าเลยครับคุณจะบ้าหรือไงผมไม่ใช่กระต่ายนะคุณ
อ๋อหมายถึงควายอะค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
รักที่ฉันรู้คือเธอได้เปลี่ยนชีวิตและไปถึงหัวใจได้เปลี่ยนวันนี้ทำให้โลกทั้งใบ อ่อนโยนไปด้วยการกอดนะเธอและคนเดียวคือเธอต้นเหตุวันนั้นคนคนเดียวคือเธอมาทำให้ฉันล่องลอยละเมอ คิดถึงเพียงแต่เธอ